สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอริกากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอริกามีภารกิจจากทางบ้านค่ะ ไม่ใช่ทางบ้านแบบน้องๆนะคะ บ้านแอริกาเองค่ะคือคุณพ่อให้เงินแอริกามานะคะ เยอะมากเลยค่ะ เอามาซื้อเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆกลับไปแต่งบ้าน ตอนนี้นะคะแอริกาก็มาอยู่ที่ SB Design Square สาขา ซี ดี ซี นะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปช็อปหยุดโลกกันเลยดีกว่าค่ะ รวยวันนี้รวย
เป็นไรฮะ เข้าไปสิฮะ
จะบอกว่า
ว่า
เงินมันไม่อยู่ในนี้อ่ะ <laughs> เงินพ่อ ฮัลโหล
ฮัลโหล เอริกะทายซิว่านี่ใคร
พ่อ
ไม่ใช่ ฉันเป็นคนเอากระเป๋าตังค์ของแกไปซ่อน ถ้าแกอยากได้เงินคืน แกต้องตามคำใบ้ของฉันเข้าไปหาใน SB Design Square
แล้วถ้าไม่เจออ่ะ
จ่ายเองจ้ะ แกมีเวลา สิบห้า นาทีในการ
จับเวลาด้วยล่ะ
จับสิ เดี๋ยวไม่สนุก
บ้าหรือเปล่า
คำใบ้แรกซ่อนอยู่ที่พรีเซนเตอร์สุดหล่ออยู่ในโซน Vintage Passion ไป ไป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 
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะที่พรีเซนเตอร์
ใช่ฮะ
แสดงว่าวันนี้มีดารามาใช่ปะพรีเซนเตอร์อ๋อโป๊ ลุกหน่อยโป๊
มีไหมฮะ
โป๊กินเข้าไปแล้วเหรอคะ ไม่ได้แฟชั่นอยู่ไหน เฮ้ย เจอแล้วคำใบ้ต่อไปห้องขนาดเล็กไม่เกินสิบตารางเมตรกลายเป็นห้องเล่นสวยๆได้ด้วย Utilize Space ไปด้วยกันไหมคะพี่โป
ไปค่ะ ต้องการตัวช่วยไหมฮะ
เหลือกี่นาทีนะคะ
ตอนนี้ผ่านไปสามนาทีแล้วฮะ
ตัวช่วยมาค่ะ
ตัวช่วยไหมฮะ
ทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้ด้วยคะคู่มือเรามาแล้วค่ะเราหาเจอแน่ Utilize Space ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะเอริกะฮะ
ไปค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Utilize Space
หาสิ ห้านาทีแล้วลูกเอ้ย นี่ทำอะไรฮะ นี่ทำอะไรฮะ
นี่คืออะไร
อย่าไปแชร์สิ
เฮ้ย
อะไรฮะเจอหรือเปล่าฮะ
นี่ คำใบ้ต่อไปอยู่ที่ชั้นสองห้องครัวสีขาวกดหนึ่งครั้งจะเจอคำตอบ กดอะไรวะ ไปค่ะ เราใกล้กันมาที่อันสุดท้ายกันแล้วค่ะ บอกเลยว่า มันน่ามากว่าเราจะต้องเอาเงินคืนมาได้ เพราะอะไรไม่มีตังค์จะซื้อเอง บอกเลยรู้ว่าให้กดตู้ เพราะที่บ้านมีตู้แบบนี้ เฮ้ย คำใบ้ต่อไปซ่อนอยู่ในห้องอุ้ยยังไม่จบอีกเหรอ ซ่อนอยู่ในห้องนอนที่ถูกจ้องมองด้วยตาสองข้างคำใบ้อยู่ใต้คิวปิด
หาอะไรอยู่ฮะห้องห้องอะไรฮะ
ห้องนอน
ทำไมห้องนี้ฮะ
ตาสองข้าง รู้สึกเหมือนจะเป็นข้างเดียวกันด้วย คิวปิดนี่ไง ว้า นึกว่าเอามาวางด้วยตัวเองนะเนี่ย โอ้โหคำใบ้สุดท้ายกระเป๋าตังค์ซ่อนอยู่ใต้ที่โซฟาสีส้มเก๋ไก๋มองลงไปชั้นล่าง ตั้งสง่าราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท อยู่ข้างล่างค่ะ
ครับทำไงฮะลงกระโดดลงเลยไหมฮะเร็วกว่า ทำอะไรฮะ
เวลามีมาก เราต้องใช้สิ่งที่มีให้เป็นประโยชน์ เจ็ดพันห้าร้อย บาท วินเทจโซฟา two seater ปกติ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
เอาพี่โป๊ปสวัสดีฮะ
เรียบร้อยแล้วนะคะกับภารกิจในวันนี้เงินอยู่ในมือแล้วพร้อมไปช็อปแล้ว ขอดูก่อน เท่าที่วิ่งมาเนี่ยคือมีหลายชิ้นมากที่เราอยากซื้อแต่ว่างบเราต่ำเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันลดราคาถูกกว่านี้ก็แจกฟรีเถอะโปรโมชั่นนี้นะคะ มีจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน อย่าลืมรีบตามกันมานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแอริกะขอไปพักผ่อนก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย